สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์แนวทางการทำ 5 สเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในธุรกิจของท่านนะครับ ในส่วน ขออนุญาตแนะนำตัวนิดนึงนะครับ ผมอาจารย์จอร์จนะครับสุรศักดิ์ พรหมจกุล ปัจจุบันก็เป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัททำน้อยได้มาก แล้วก็เป็น วิทยากร แล้วก็ที่ปรึกษาทางด้านโลจิสติกส์ซัพพลายเชนแล้วก็ระบบการ ผลิตแบบ lean และเรื่องของตัวเกี่ยวกับพวก 5สไคเซนแนวทางในการพัฒนา ธุรกิจของท่านให้เจริญเติบโตตั้งแต่ SME ขนาดเล็กจนถึง SME ขนาดใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าในหัวข้อที่เราจะได้เรียนในหลักสูตรนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็จะแบ่งเป็น 10 บทด้วยกัน บทที่ 1 ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวแนวคิดการทำ 5สกับการเพิ่มตัวประสิทธิภาพ บทที่ 2 ก็จะเป็นความรู้พื้นฐานในเรื่องของตัว 5ส ว่า 5สเนี่ย หมายถึงอะไรนะครับ เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจ แล้วก็บทที่ 3 ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวทำไมต้องทำ 5สนะครับ ทำไปเพื่ออะไรนะครับ แล้วก็บทที่ 4 ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวขั้นตอนในการทำ 5ส ว่าขั้นตอนในการทำ 5สเนี่ยต้อง เริ่มจากอะไรบ้างนะครับ แล้วก็บทที่ 5 ก็จะพูดถึงเรื่องของสตัวที่ 1 ละว่าสตัวที่1เนี่ยสสางเนี่ยมีกระบวนการทำยังไงบ้าง แล้วก็บทที่ 6 ก็จะพูดถึงตัวสที่ 2 ว่าทำยังไงบ้าง แล้วก็บทที่ 7 ก็พูดถึงตัวสที่ 3 ก็คือตัวสตัวสะอาดว่ามีกระบวนการในการทำยังไงบ้าง แล้วก็บทที่ 8 ก็จะพูดถึงเรื่องของการสร้างมาตรฐานนั่นคือสที่ 4 นั่นเองนะครับ แล้วก็บทที่ 9 ก็จะพูดถึงเรื่องของตัวขั้นตอนในการทำตัวสที่ 5 ก็คือการสร้างวินัย แล้วก็บทสุดท้ายบทที่ 10 ก็จะเป็นแนวทางในการตรวจประเมินละในการทำตัว 5สว่ามีการตรวจประเมินยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนรู้เลยแล้วกันนะครับ รูปนี้ ทุกท่านเห็นรูปนี้แล้ว รู้สึกยังไงบ้างครับ แต่ละคนเห็นรูปนี้รู้สึกยังไงบ้างนะครับ ก็ถ้า 5สมันก็เปรียบเสมือนเนาะนะครับ คือการสร้างบรรยากาศในการทำงานนะให้มัน มีความสุขในการทำงานถูกต้องไหมครับ เป็นการสร้าง วินัยเนาะทำยังไงให้คนในองค์กรของเราเนี่ยนะครับมีความสามัคคีด้วย แล้วก็มีความสุขด้วย แล้วก็ได้ผลลัพธ์หรือผลผลิตตามที่บริษัทต้องการด้วยนะครับมาดูอีกรูปหนึ่งนะครับ รูปนี้ก็ เป็นไงบ้างครับ อันนี้จะเป็น เด็กแฝดนะครับนะก็ดูแล้วก็ค่อนข้างที่จะน่ารัก เวลาเราเห็นรูปเด็กๆเนี่ยเราจะรู้สึกผ่อนคลายนะครับ ไม่ว่าใครก็ตามครับ เวลาที่เขาจะโกรธเป็นคนที่อารมณ์ฉุนเฉียว มากๆ เป็นคนก้าวร้าวมากๆ แต่เวลาเขาเจอรูปเด็กเนี่ยที่ สายตา ไร้เดียงสาอย่างเงี้ยครับเขาก็มันก็จะรู้สึกผ่อนคลายนะครับขึ้นมาเนาะแล้วก็รู้สึกว่าเขากลับไป อยากกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งคิดว่าจริงไหมนะครับเนาะก็เนี่ยครับ ในส่วนของตัวบทที่1เนี่ยผมก็จะมาพูดในเรื่องของตัวแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพกับตัว5สนะครับก่อนอื่นก่อนที่ จะ เข้าเรื่องในส่วนของตัวแนวทางในการเพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยผมอยากจะให้ดูรูปนี้นะครับนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการผลิตเนี่ยนะครับก็แน่นอนก็จะต้องมีตัว หลักของ 4M ใช่ไหมครับก็คือ Man Machine แล้วก็ Material แล้วก็ตัว Method ก็คือขั้นตอนในการทำงาน นะครับ ขออนุญาตครับ ตัว Material ใช่ไหมครับ Material ของเราเนี่ยนะครับเข้ามาเนาะผ่านกระบวนการนะครับ ใน การทำงานซึ่งในกระบวนการทำงานก็จะมีตัว Machine แล้วก็คนคอย แปรรูปในส่วนกระบวนการอยู่แล้วหลังจากนั้นนะครับผลผลิตก็ออกมานะครับผลผลิตออกมาพอผลผลิตออกมาเนี่ย สิ่งหนึ่งก็คือ ในกระบวนการผลิตของเราหรือในกระบวนการทำงานของเราหรือถ้าเป็นภาคบริการก็ตามนะก็เป็นกระบวนการทำงานเนี่ยมันจะต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราเรียกว่าเวทเนาะนะครับอยู่ นะครับเสมอนะเวทอยู่เสมอถ้าเป็นภาษาญี่ปุ่นก็คือตัวมูดะนะ อยู่เสมอแล้วหลังจากนั้นก็ผลผลิตก็ออกมานะครับ เป็นตัว output ของเรานั่นเองนะครับเป็น output ของเรานั่นเองซึ่ง output เนี่ย เราก็ต้องมีการวัดนะครับต้องมีการวัด ในเรื่องของตัว KPI เนาะที่จะชี้วัดว่าไอกระบวนการของเราเนี่ย process ตั้งแต่ต้นเนี่ยตั้งแต่ของเข้าเนี่ยจนของออกเนี่ยมันมีประสิทธิภาพไหม อันนี้เรารู้ไหมครับ ถ้าเราไม่วัดเราไม่รู้เนาะหลายองค์กรก็เจอปัญหาอย่างนี้ครับ SME ที่อาจารย์เข้ามาหลายๆที่เนาะนะครับบางองค์กรก็ยังไม่มีตัว KPI หรือตัวชี้วัดซึ่งตัวชี้วัดเนี่ยมันจะบ่งบอกเลยว่าในกระบวนการตั้งแต่วัตถุดิบเข้ามาจนถึงของออกมาเนี่ยในกระบวนการของเรานะครับเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากน้อยเพียงใดเนาะโอเคไหมครับเนาะมีประสิทธิภาพไหมเห็นไหมครับอันนี้ก็จะเป็นมีประสิทธิภาพไหมคำว่าประสิทธิภาพนี้คืออะไรครับประสิทธิภาพนี้คือนะครับการประหยัดในเรื่องของตัวเวลา เรื่องของต้นทุนต่างๆนะอย่างเช่นลดเวลาในการทำงานลงนะครับหรือไม่ก็ลดต้นทุนในการทำงานลงเคยใช้เวลาทำงานจ็อบนี้นะครับ100 ชิ้นอยู่ที่1ชั่วโมงก็อาจจะลดลงเหลือ50นาทีลักษณะนี้ครับ นะครับต้นทุนจากกระบวนการนี้เคยอยู่ที่ ต้นทุนอยู่ที่ประมาณสัก 20% อย่างเงี้ยก็ลดลงมาเหลืออยู่สัก 19% อันนี้คือตัวอย่างให้เห็นภาพเนาะนะครับ อันนี้คือเรื่องของตัวประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพนะครับประสิทธิภาพเนาะนะ ต่อมาครับอีกตัวหนึ่งก็คือตัวประสิทธิผลประสิทธิผลก็คือตัว output นั่นเอง output ก็คือตัวผลลัพธ์ที่เราได้อย่างเช่นเราต้องการผลิตสินค้าออกมาอยู่ที่100ชิ้นนะครับวันนี้เราก็ผลิตสินค้าได้100ชิ้นอันนี้คือประสิทธิผลได้รับผลลัพธ์ตามต้องการไหมทำงานทันเวลาตาม ผลลัพธ์ที่ต้องการไหมวันนี้ต้องผลิต100ก็ต้องได้100ใช่ไหมครับอันนี้คือประสิทธิผล แต่ว่าในองค์กรเนี่ย ต้องได้ทั้งสองอย่าง นะครับในองค์กรได้ทั้งสองอย่างต้องได้ทั้งประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลด้วย คู่กัน โอเคไหมนะครับสิ่งที่ ผู้ประกอบการต้องการเนาะคือต้องได้ทั้งสองอย่างทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ประสิทธิผล นะครับอันนี้เราจะเรียกว่าตัวผลิตภาพหรือตัว productivity ใช่ไหมครับเนาะคำว่า productivity ที่เราทำกันเนี่ยนะครับเราบอกว่าทำโครงการ productivity เนาะนะครับเพิ่ม productivity เพิ่ม productivity อันนี้ก็หมายถึงว่าต้องได้ทั้งสองอย่างนะครับคู่กันเนาะทั้งประสิทธิผลแล้วก็ประสิทธิภาพเพราะบางครั้งในการทำงานนะ output ออกมานะครับได้ตามที่เราต้องการนะแต่ประสิทธิภาพอาจจะไม่ได้ก็ได้อย่างเช่นอาจจะใช้วัตถุดิบที่มันเยอะเกินนะครับมีของเสียในกระบวนการนะครับแต่ผลลัพธ์ได้ไหมได้ถูกไหมครับเนาะได้ของตามนี้แต่ว่าโอ้โหใช้ทรัพยากรเยอะมากเลยนะครับ man ก็เยอะนะครับ machine ก็เยอะนะครับ material ก็เยอะนะครับ ถูกไหมครับอันเนี้ย มันก็ไม่มีผลิตภาพใช่ไหมครับบางครั้งได้ประสิทธิผลอาจจะไม่มีประสิทธิภาพก็ได้ใช่ไหมนะครับเนาะอันนั้นก็ต้องได้ทั้งสองอย่างนะครับอันนั้นสิ่งที่จะเป็นตัวชี้วัดใน หลักๆแล้วเนี่ยในการทำงานเนาะของภาคการผลิตนะครับหรือภาคตัวบริการก็จะเป็นตัว QCD เนาะนะครับที่บางท่านอาจจะคุ้นเคยเนาะนะครับ Q ก็คือตัว quality คุณภาพเป็นไงบ้างครับออกมาได้ตามที่ต้องการไหมแปลว่าเราต้องมีตัว KPI ทางด้านตัวคุณภาพจับด้วย นะครับคุณภาพในเรื่องของตัวผลิตเนาะของเสียต้องไม่เกินกี่เปอร์เซ็นต์นะครับไม่เกิน 0.01% หรือ 0.1% อันนี้ก็แล้วแต่ว่าเราจะกำหนดใช่ไหมครับเรื่องของการบริการก็อาจจะเป็นเรื่องของตัวข้อร้องเรียนของลูกค้าต่างๆใช่ไหมครับถูกไหมนะครับว่ามี complain จากลูกค้าไหมในเรื่องของการไปรับบริการจากลูกค้าถ้าเป็นภาคการผลิต อย่างเช่นพวกธนาคารอะไรต่างๆใช่ไหมครับนะครับมีร้องเรียนจากลูกค้าไหมซึ่งก็ หรือร้านอาหารอะไรต่างๆที่เป็นภาคการบริการ หรือตัวแม้แต่บริษัทพวก ให้บริการทางด้านโลจิสติกส์ก็จะเป็นพวกขนส่งพวกอะไรต่างๆใช่ไหมครับ อันเนี้ยเรามีห้องเรียนจากลูกค้าหรือไม่ นะครับงั้น ร้านขายยาหรือร้านวัสดุก่อสร้างอย่างเงี้ยครับเรามีการวัดจุดนี้หรือไม่นะครับ ตัวที่2ก็คือตัว cost ก็คือเรื่องของต้นทุน ต้นทุนเนี่ยเราใช้ต้นทุน นะครับ เรามีการวัดไหมเราใช้เนี่ยมันเหมาะสมไหมนะครับ ต้นทุนเราสูงไหมนะครับ ถ้าต้นทุนสูงก็แน่นอนครับ มันก็ส่งผลต่อเรื่องของตัวการแข่งขันแสดงว่าต้นทุนแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยเราต้องมีการจับว่าต้นทุนของเราเนี่ยปัจจุบันเนี้ยคิดอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะไม่ว่าจะเป็นค่าแรงใช่ไหมครับ ค่าวัตถุดิบ ใช่ไหมครับ ค่าพวกโซหุ้ยในเรื่องของตัวการผลิตนะครับ ค่าการตลาดอะไรต่างๆพวกนี้ก็ต้องมีตัวชี้วัดในเรื่องของตัวต้นทุนต่างๆ ให้ชัดเจนนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายที่เราต้องวัด ก็อาจจะเป็นเรื่องของตัว delivery นะครับ ก็คือการส่งมอบ นะครับ การส่งมอบเป็นยังไงบ้าง ของเราส่งตรงเวลาไหมหนึ่ง on time ไหมเรามีการวัดไหมส่งของ on time ไหมในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยนะครับ เราส่งตรงเวลาเนี้ยกี่ครั้ง หรือนะครับส่งครบตามจำนวนที่ลูกค้า นะครับสั่ง ได้หรือไม่นะครับ อันนี้ก็คือในเรื่องของตัว delivery นะครับส่งตรงแล้วยังครบอยู่หรือไม่นะครับ นะครับเนาะแสดงว่าพวกนี้ก็ต้องมี การวัดนะครับ การวัดหลายองค์กรก็ที่ อาจารย์มีโอกาสพูดคุยนะครับ เมื่อประมาณสักต้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะก็คุยกับบริษัทหนึ่งเนาะก็ถามว่าส่งตรงเวลาคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ เขาก็ เหมือนกับหยุดชะงักไปนิดนึงนะครับ แล้วก็บอกมาว่า ส่งตรงเวลาเนี่ยของเขาเนี่ยแทบจะ 10-20% แค่นั้นเองนะครับ 10-20% แค่นั้นเอง ปัจจุบันเนี้ยของส่งเนี่ยไม่ตรงเวลาเลยเลทตลอด ก็เกิดจากหลายปัจจัยมากนะครับ ตั้งแต่ตัวแม้แต่ตัววัตถุดิบเองที่ส่งเข้ามาไม่ตรงเวลา เนื่องจากกระบวนการเรื่องของการจัดการการสั่งซื้อที่ไม่ค่อยดีถูกไหมครับเนาะกระบวนการภายในที่ทำให้เกิดความล่าช้านะครับ คนขาดอะไรต่างๆ บ้างไม่เพียงพอเครื่องไม้เครื่องมืออะไรต่างๆใช่ไหมครับ อันนี้ก็ส่งผลต่อเรื่องของตัว delivery ฉะนั้นหัวใจ ของการทำธุรกิจนะครับ ก็ต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนว่าประสิทธิภาพในองค์กรของเราเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี้ย เป็นยังไงบ้างนะครับ ประสิทธิภาพในองค์กรของเราเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไหมครับ ก็ลองไปกำหนดตัวชี้วัดนะดูนะครับสำหรับทาง ผู้ประกอบการหลายๆท่านนะครับที่ได้ฟัง คลิปนี้นะครับ ต่อมาผมก็จะมา พูดถึงเรื่องของตัวปฏิวัติทางความคิดนิดหนึ่งเนาะนะครับแนวทางในการ ทำกำไรนะครับแนวทางในการทำกำไร นะครับแนวทางในการทำกำไรเนี่ยหลักๆก็ถ้าเราต้องการกำไรที่มันเพิ่มขึ้นนะครับต้องการกำไรเพิ่มขึ้นแน่นอนครับก็ฝั่งนี้ก็จะต้อง ตัวนี้คือต้นทุนเนาะนะครับอันนี้คือกำไรนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวราคาขายราคาขายก็จะเท่ากับต้นทุนบวกด้วยตัวกำไรอันนี้ก็คือราคาขายถ้าเราต้องการ กำไรที่เพิ่มขึ้นนะครับก็แน่นอนก็ต้องไปเพิ่มราคาขาย นะครับเพิ่มราคาขายนะครับนิดนึงนะครับปัจจุบันนี้ลองคิดตามผมนะบริษัทของท่านเนี่ยนะครับ เพิ่มราคาขายได้ไหมตัวสินค้าหรือบริการของท่าน นะเพิ่มราคาขายได้ไหมณปัจจุบันนี้นะครับณปัจจุบันยิ่งในช่วงของตัวโควิดเนี่ยบางธุรกิจอาจจะเพิ่มราคาขายได้ใช่ไหมแต่บางธุรกิจเนี่ยอาจจะเพิ่มราคาขายไม่ได้อาจจะต้องลดราคาด้วยซ้ำไปถูกไหมครับปัจจุบันเราสามารถเพิ่มราคาขายได้ไหม นะครับถ้าจะเพิ่มราคาขายคือสินค้าอุปสงค์มันต้องมากกว่าอุปทาน อุปสงค์ก็คือความต้องการของลูกค้ามากกว่าสิ่งที่มีอยู่มากกว่าสิ่งที่มีอยู่นะหรือมากกว่าซัพพลายเออร์ที่มีอยู่เพื่อจะผลิตสินค้านั้น อย่างเช่นณช่วงนี้แน่นอนครับสินค้าที่มีราคาแพงก็จะเป็น พวก เจลแอลกอฮอล์ใช่ไหมแล้วก็ของอะไรตัวแมสใช่ไหมครับ นะครับแล้วก็ พวกอุปกรณ์ safety ต่างๆนะที่เกี่ยวกับทางการแพทย์อะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นของที่ มีราคาค่อนข้างที่จะแพง นะครับเนาะอันนี้คือตัว เพราะอุปสงค์มันมากกว่าอุปทาน โอเคไหมครับพอเห็นภาพเนาะตัวที่2ก็คือถ้านะครับตัวที่2ก็คือ อุปสงค์น้อยกว่าอุปทาน แล้วถ้าความต้องการ ของลูกค้าเนี่ยมันน้อยกว่านะครับของที่มัน มีอยู่ในท้องตลาดล่ะนะครับมีอยู่ในท้องตลาดเนาะนะครับ นะครับ ก็อันเนี้ย นะครับวิธีการก็คือเราต้องไปลดตัวต้นทุนลงนะครับถึงจะมีกำไรนะ ถ้าอาจารย์ลดต้นทุนตัวนี้ลงใช่ไหมครับสีเขียวอาจารย์เพิ่มขึ้นไหมสีเขียวเพิ่มขึ้นแสดงว่ากำไรอาจารย์เพิ่มขึ้น นะครับก็คือการลดต้นทุนในองค์กรของเรา นะครับไม่ว่าจะเป็น ต้นทุนในการผลิตหรือต้นทุนในส่วนของการบริการอะไรต่างๆแต่ว่า ต้นทุนเนี่ยเราต้องถูกแตกออกมาให้ชัดเจนเนาะก็โยงกับตัวสไลด์ก่อนหน้านี้ นะครับที่ KPI ตัวหนึ่งในเรื่องต้นทุนเนี่ยต้องมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนนะครับเห็นไหมครับ พอลดต้นทุนเสร็จกำไรก็ เพิ่มขึ้นพอลดต้นทุนเสร็จกำไรก็เพิ่มขึ้น ดังนั้นในผู้ประกอบการณปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่ผู้ประกอบการ ต้องทำก็คือว่า นะครับต้องทำทั้งสองขาเลยนะทั้งสองขาหมายถึงอะไรครับขาแรกคือขาเรื่องของตัว เพิ่มราคาขายนะครับเราจะเพิ่มราคาขายยังไงนะครับขาที่สองก็คือเราจะไปลดต้นทุนในองค์กรยังไงเซลล์ก็ต้องอะไรครับถ้าไม่เพิ่มราคาขายไม่ได้ก็ต้องไปหาลูกค้ารายใหม่เพิ่มมากขึ้นถูกไหม นะครับเพื่อให้ปริมาณการขายมันเยอะขึ้นแล้วก็ กำไรมันเพิ่มขึ้นในองค์กรอย่างนี้ก็ได้จะทำอย่างนี้ก็ได้ นะครับหรือท่านต้องไป ตัวออกแบบผลิตภัณฑ์ใหม่ Product Line ใหม่ๆจะต้องมีเกิดขึ้นแล้วในบริษัทของท่านเนี่ยนะครับ ต้องตั้งเป้าเลยนะครับว่าใน1ปีเนี่ย ผลิตภัณฑ์ใหม่ๆของท่านเนี่ยจะต้องออกมากี่ผลิตภัณฑ์นะพอผลิตภัณฑ์ออกมาใหม่เนี่ยมันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงว่าท่านจะมีสามารถที่จะกำหนดราคาขายได้ถ้าท้องตลาดมันยังไม่มีนะ แสดงว่าตลาดตัวนั้นเป็นตลาดตัวของตัว Blue Ocean เนาะ ที่เราได้ยินกันเนาะก็คือน่าน น้ำใหม่นะครับที่เราไปเปิดตลาดฉะนั้นน่านน้ำใหม่เนี่ยแน่นอนครับเราก็เป็น เข้าไปปุ๊บเราก็จะเป็นเจ้าตลาดนะครับหรือผู้ครองตลาด นะครับแล้วก็ จะมีคนมาวิ่งตามเราอีกละถูกไหมครับนะครับเนาะแต่กว่าเขาจะวิ่งตามทันเราเป็นไงครับเราก็สามารถที่จะขึ้นเป็นเจ้าของตลาดแล้วแล้วก็ทำกำไรณช่วงนั้นละนะครับโอเคไหมครับ อันนี้ก็ต้องมีแล้วนะในอนาคตถ้าองค์กรไหนหรือบริษัทไหนยังขายของผลิตภัณฑ์เดิมๆอยู่นะปีนี้ก็ทำเหมือนเดิมปีหน้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับปีต่อไปก็เหมือนเดิมไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่เนี่ยอันนี้ต้องคิดละ ยิ่งปัจจุบันเนี้ยธุรกิจมันไปรวดเร็วมากนะครับเนาะยิ่งมีสื่อพวกออนไลน์อะไรต่างๆเนี่ยธุรกิจมันโอ้โหมันไปค่อนข้างที่จะเร็ว นะครับเนาะเห็นไหมครับต้องมีการปรับตัวนะครับเราต้องมีการปรับตัวแล้วก็มีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงมากนะครับอ่ะ ตัวที่1นะครับนะทำคู่กันเนาะที่อาจารย์บอกไปนะครับอันนี้ก็จะเป็นสูตรในเรื่องของตัวความมั่งคั่งเนาะนะครับถ้าขายน้อยกว่าทุนก็แน่นอนนะครับก็ขาดทุนเนาะแต่บางครั้งเนี่ยนะครับ เราขายเท่ากับทุนก็มีนะบางคนบางองค์กรนะอย่างผู้ประกอบการที่อาจารย์เคย consult ภาคการขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยนะครับบางครั้งเนี่ยยอมนะครับขายตัวราคาค่าขนส่งเนี่ย นะครับได้ทุนด้วยซ้ำไปหรือบางทีขาดทุนนิดหน่อยด้วยซ้ำไปนะครับเพื่อที่จะได้งานมาเลี้ยงลูกน้องนะครับมาเลี้ยงลูกน้องซึ่งผู้ประกอบการณปัจจุบันนี้ ก็เป็นอย่างนี้จริงๆครับ พอไปคิดต้นทุนจริงๆนะครับแล้วก็พบว่า เขาขายสินค้าในราคาที่ขาดทุนอยู่ เห็นไหมครับเขาขายสินค้าในราคาที่ขาดทุนอยู่เนาะแต่บางทีมันก็ได้ประโยชน์อย่างอื่นนะครับอย่างเช่นลูกน้องได้งานทำลูกน้องได้ มี ความเป็นอยู่ที่ปกติถูกไหมครับเนาะนะครับหรือบางทีเราอาจจะได้ประโยชน์ทางเรื่องอย่างอื่นทางใจอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนาะลดแลกแจกแถมก็เป็นไงครับมีความสุขทางใจไงถูกไหมครับมันอาจจะไม่ได้ในรูปของตัวเงินถูกไหมแต่มันได้อย่างอื่นนะใช่ไหมครับเนาะก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เรื่องของตัว ขายน้อยขายมากกว่าทุนนะครับก็แน่นอนครับกำไรสิ่งที่เราต้องการก็2ตัวนี้ครับขายเท่ากับทุนแล้วก็ขายมากกว่าทุนอันนี้คือสิ่งที่เราต้องการในการทำธุรกิจ ครับผมไม่ต้องการขาดทุนนะครับ มาดูต่อมาครับอันนี้ผมจะอธิบายเพิ่มเติมเนาะในส่วนของตัวแนวคิดเมื่อกี้นะครับเพื่อบางครั้งเนี่ยนะครับเราอาจจะได้ ลองพิจารณาดูในแต่ละประเด็น ว่าของเราเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยจะ ทำประเด็นไหนได้บ้างนะครับคอลัมน์นี้นะครับคอลัมน์นี้ก็จะเป็นตัวกำไรนะครับกำไรของลูกศรคอลัมน์นี้ส่วนลูกศรนี้ก็จะเป็นราคาขายนะครับลูกศรตัวนี้ก็จะเป็นต้นทุนแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวจำนวนนะจำนวนตัวแรกก็คือการเพิ่มยอดขายนะครับเพิ่มยอดขายเนาะกลยุทธ์แรกนะครับที่ใช้สำหรับองค์กรนะก็คือการเพิ่มยอดขายการเพิ่มยอดขายก็คือการเพิ่มปริมาณการขายโอเคไหมครับการเพิ่มยอดขายคือการเพิ่มปริมาณการขาย นะครับการเพิ่มปริมาณการขายนอกจากการเพิ่มราคานะครับนอกจากการเพิ่มราคาแล้วเนี่ยยังมีการเพิ่มปริมาณการขายให้เยอะขึ้นอย่างเช่นเดือนนี้ขายได้อยู่ประมาณสัก10,000 ชิ้นเอ๊ะทำยังไงให้ได้15,000 ชิ้น นะครับก็ต้องหาลูกค้าเพิ่มขึ้นอาจจะต้องใช้กลยุทธ์นี้นะครับ บางองค์กรลูกค้าของอาจารย์เนี่ยนะครับขายเฉพาะในกรุงเทพปริมณฑล นะครับต่อไปก็ต้องไปเพิ่มการขายนะครับออกไปภูมิภาคที่ภาคเหนือบ้างละต้องหาตัวแทนจำหน่ายละภาคอีสานภาคใต้นะครับภาคตะวันออก ละนะครับนี่ก็ต้องบุกตลาดเพิ่มมากขึ้นอันนี้คือตัวแนวทางที่1นะแนวทางที่1นะครับแนวทางที่2ก็คือการ ลดต้นทุนนะครับแล้วก็ลดตัวความสูญเปล่านะครับการลดต้นทุนแล้วก็การลดความสูญเปล่า นะครับแนวทางที่2นะครับก็ถ้าลดต้นทุนลงนะครับหรือความสูญเปล่าลง นะครับก็แน่นอนจะทำให้กำไรของท่านเพิ่มมากขึ้น อันนี้ก็ จากโยงมาจากสไลด์เมื่อกี้นะครับฝั่งขวามือนะอันนี้ชัดเจนนะครับหลายองค์กรก็อาจจะต้องใช้กลยุทธ์นี้ณปัจจุบันนี้นะณปัจจุบันนี้ต้องใช้กลยุทธ์นี้ละนะครับในทางที่3ก็คือการวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็การเพิ่มราคาขาย วางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็เพิ่มราคาขาย นะครับวางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ใหม่แล้วก็เพิ่มราคาขาย หมายความว่าในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย เราอาจจะ ไปดูว่าเราจะไป หากลุ่มลูกค้ากลุ่มใหม่ๆได้ยังไงอย่างเช่น กลุ่มลูกค้าที่เป็นผู้สูงอายุปัจจุบันเนี้ยสังคมของเราเริ่มเข้าสู่ผู้สูงอายุเต็มตัวแล้วเราก็ไปหากลุ่ม ผลิตภัณฑ์นี้ไปใช้กับกลุ่มผู้สูงอายุนะครับว่าจะเข้ากับเขาได้ยังไงบ้าง เห็นไหมครับอันนี้ก็เจาะกลุ่มไปเลยนะครับเพราะกลุ่มผู้สูงอายุก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีกำลังนะครับมีกำลังในการซื้อ นะครับมีกำลังในการซื้อเนาะก็ลองไปดูเนาะนะครับ นะครับ แล้วก็ ต่อมาครับ เรื่องของกลยุทธ์อีกหนึ่งก็คือที่4ก็คือยกระดับสินค้าขึ้นไปนะครับก็ยกระดับสินค้าขึ้นไปก็อาจจะสินค้าของเรามีสเปคอยู่เท่านี้นะครับเราก็อาจจะยกสเปคมันขึ้นไปหน่อยนะครับทำให้สามารถมาใช้งานได้เพิ่มขึ้นได้ดีขึ้นมีฟังก์ชันที่มากหลายขึ้นหรือแม้แต่บางทีการ เอาบรรจุภัณฑ์ที่ดีๆนะครับมาห่อเขาเนี่ยนะครับผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันก็ให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันดูมีราคาเพิ่มมากขึ้นอันนี้เป็นเรื่องของการยกระดับตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นไป นะครับแล้วก็สามารถที่จะเพิ่มราคาขายขึ้นไปได้อีก นะครับสามารถที่จะเพิ่มราคาขายได้อีกก็มีหลายองค์กรเหมือนกันที่ทำกลยุทธ์เนี้ยปรับนิดปรับหน่อยครับแล้วก็ใส่บรรจุภัณฑ์ใหม่เลยนะครับแล้วก็ อัพราคาขึ้นไปอีก นะครับใช่ไหมครับอันนี้ก็หลายที่ทำกลยุทธ์นี้ นะครับต่อมา กลยุทธ์ที่5ก็จะเป็นเรื่องของตัวลดระดับผลิตภัณฑ์ลงมาแล้วก็พอลดระดับผลิตภัณฑ์ลงมาเสร็จแล้วก็กำไรก็เพิ่มมากขึ้นราคาขายเท่าเดิมหรืออาจจะราคาขายลดลงมานิดนึง นะครับกำไรของเราก็เพิ่มขึ้นแล้วนะครับนะอย่างเช่น บางองค์กรสเปคมันของใช้ของเราเนี่ยสเปคมันเยอะเกินไปมันเวอร์วังเกินไป นะครับมันก็เราก็เอาฟังก์ชันนั้นฟังก์ชันนี้ออกแล้วก็ลดราคาลงมาแต่ราคาลดลงมาเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงมาเยอะมาก นะครับแต่ก็เห็นว่ามันมีการลดลงนะครับให้ลูกค้าสามารถที่จะซื้อได้แล้วอย่างนั้นก็กำไรในส่วนตัวนี้มันเยอะกว่า นะครับของเดิมนะเยอะกว่าของเดิม ก็มีตัวอย่าง ที่อาจารย์ พอคิดได้ก็ตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวโทรศัพท์เนาะตอนนั้นโทรศัพท์รุ่นของตัวอาม่าใช่ไหมครับก็เป็นอาม่าใช้2กลยุทธ์เลย1กลยุทธ์ในเรื่องของตัวเจาะกลุ่ม ผู้สูงวัยเนาะก็คือใช้กลยุทธ์วางตำแหน่งผลิตภัณฑ์ใหม่ตัวนี้ นะครับจากกลุ่มลูกค้าเนาะแล้วก็ตัวหนึ่งก็คือใช้กลยุทธ์ลดระดับตัวสเปคต่างๆลงมานะครับก็มีปุ่มที่มันใหญ่ขึ้นแล้วก็หน้าจอที่มันใหญ่ตัวหนังสือใหญ่เหมาะสำหรับผู้สูงวัยนะครับนี่ก็ใช้2กลยุทธ์พร้อมกันนะแล้วของเราล่ะนะครับแล้วของเราล่ะจะใช้กลยุทธ์อะไร ก็ลองไปพิจารณาดูนะครับพิจารณาดู นะครับเดี๋ยวนี้ก็ต้องอาจจะต้องทำพร้อมกันเนาะอาจจะใช้กลยุทธ์1กลยุทธ์2เพิ่มราคาขายด้วยเพิ่มยอดขายด้วยแล้วก็เซลล์ต้องตะบี้ตะบันไปหาออเดอร์ใช่ไหมครับฝ่าย ฝ่ายผลิตหรือฝ่ายทางส่วนหลังร้านก็ต้องทำการลดต้นทุนนะครับคู่กัน หรืออีกกลยุทธ์หนึ่งก็เพิ่มราคาขายด้วยแล้วก็ไปตัวยกระดับตัวผลิตภัณฑ์ขึ้นไปนะครับอันนี้ก็ เป็นกลยุทธ์นะครับที่ในธุรกิจของท่านเนี่ย ผมว่าต้องกลับมาพิจารณาและกลับมาทบทวนครับนะครับว่าปัจจุบันนี้เอาชัดๆว่าแต่ละผลิตภัณฑ์แต่ละผลิตภัณฑ์เนี่ย ท่านใช้กลยุทธ์อะไร นะเอาให้ชัดๆ นะครับท่านใช้กลยุทธ์อะไรอยู่ไม่ใช่ผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วก็ขายไปโดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ตัวนี้เราใช้กลยุทธ์อะไรอยู่นะครับเนาะนะครับในส่วนของตัวบทที่1นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราพบกันในบทที่2ก็จะเป็นตัวความรู้พื้นฐานของตัว5สครับสวัสดีครับ